สวัสดีครับ นี่เป็นมุมหนึ่งของบ้านพักนะครับ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณที่ชื้นแฉะจากรางน้ำฝนนะครับ บริเวณที่พื้นที่ชื้นแฉะ เราสามารถทำให้เป็นแปลงผักสวนครัวได้อย่างง่าย โดยการนำเตยหอม นำตะไคร้ นำข่ามาปักดำนะครับ ก็จะกลายเป็นแปลงพืชผักสวนครัวที่ดูแลน้อย เพราะว่ามีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ ทั้งยังทำให้แหล่งชุ่มชื้น แหล่งชื้นแฉะ แหล่งน้ำขัง กลายเป็นแหล่งที่สะอาด โดยการมีพืชเหล่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเตยหอมตะไคร้ข่านะครับ อาจจะเป็นพืชอื่นที่มีความทนทานต่อการท่วมขังได้นะครับ เป็นพืชผักสวนครัว ก็จะทำให้เรามีแปลงพืชผักสวนครัวที่แทบจะไม่ต้องดูแลเลย และยังได้ใช้ประโยชน์ และทำให้ที่ที่ไม่เหมาะสมกลายเป็นที่ที่น่าดูน่าชมไม่รกเลอะเทอะต่อไปนะครับ นำมาแสดงให้กับท่านผู้ชมรับชมกันครับ สวัสดีครับ